ครับเพื่อนๆก็วันนี้สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้เรามาดูเป็นพระผงหลวงปู่ทวดนะองค์นี้แกะสวยงามนะครับ อ่าก็ความลึกคมชัดพิมพ์พระ สวยงามดีนะวันนี้ก็เลยนำมาร่วมศึกษากับเพื่อนๆนะครับโดยภาพรวมแล้วองค์นี้ก็แท้นะแท้ เห็นไหมเนื้อมวลสารต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาลงกล้องส่องกันแต่ภาพรวมเนี่ยเราดูก่อนนะครับ เป็นของวัดประสาทบุญญาวาสนะก็เป็นพระไม่ลึกมากนะปีสามกว่านะครับ แต่ว่าแท้นะแท้แบบนี้แท้ อ่าองค์ก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับกำลังพอดีนะอ่าแบบนี้ เห็นไหมครับเพื่อนจะเห็นนะครับว่าพิมพ์พระเนี่ยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมีความลึกคมชัดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลงกล้องดูรายละเอียดเนื้อหามวลสารกันว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรเป็นแบบไหนนะครับเห็นไหม นี่ครับ อพอเราลงกล้องเนี่ยเราก็จะเห็นเนื้อหามวลสารที่ชัดเจนขึ้นนะสำหรับพระผงนะครับ ตัวหนังสือก็ขึ้นลึกคมชัดดีใช่ไหมครับ ตาม เนื้อพระผิวพระเนี่ยก็จะมีคราบฝุ่นคราบอะไรนะครับ ก็พอมีอายุนะปีสามกว่านี่ก็รวมสามสิบปี ก็ จะพอมีอายุเล็กน้อยละ คราบฝุ่นคราบอะไรถ้าเก็บไม่ได้ใส่ซองอะไรไว้ก็ มีติดได้แน่นอนนะครับติดได้แน่นอน แบบนี้นะครับ พิมพ์พระเห็นไหมคมชัดลึกนะครับ นะครับการแกะนะครับแต่ว่าเพื่อนๆที่ ผมจะมาส่ององค์นี้ให้เพื่อนๆดูเนี่ยเพื่อนๆก็ ดูว่าพระแท้เนี่ยอยู่ประมาณปีสามกว่าเป็นพระผงแบบนี้นะครับ ลักษณะเป็นอย่างไรเป็นแบบไหนนะ เนื้อหามวลสารเป็นอย่างไรนะครับแต่ดูภาพรวมแล้วเนี่ยก็พิจารณาผิวพระไปด้วยก็ได้นะครับว่า พระที่เขามีความเก่ามาจากเนื้อหรือว่าเก็บเป็นผิวนอนหิ้งมาแบบนี้ ลักษณะผิวเขาจะแห้งๆครับเห็นไหมแห้งๆมีคราบฝุ่นติดนะอันนี้ปีสามแปดนะครับ วัดประสาทบุญญาวาสด้วยนะ ก็มีความลึกคมชัดเห็นไหมครับเพื่อนๆ ตัวหนังสือต่างๆเนี่ย ขึ้นลึกดีแบบนี้พระแท้นะพระแท้ จะมีคีปิ้นด้วยนะเห็นไหมคีปิ้นตาม ข้อผายนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดดูอีกหนึ่งจุดเหมือนกันนะเรื่องขอบตัดคีปิ้นอะไรพวกนี้ ถือว่าถ้ามีก็ดูง่ายนะครับทำให้เราดูได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ จุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเรื่องคีปิ้นแบบต่างๆครับเพื่อนๆก็ ศึกษานะครับว่าพระยุคปีไหนเนี่ยมีคีปิ้นมีขอบตัดอย่างไรนะอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันถือว่าจะทำให้เราพิจารณาพระได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยความลึกคมชัดเนี่ยต้องชัดเจนแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าต่างๆเนี่ยเขาขึ้นลึกคมชัดส่วนต่างๆนะครับ ริ้วๆจีวรต่างๆนะขึ้นเป็นสันเป็นแท่งนะครับ ตัวหนังสือเด้งเล็กกลมชัดนะครับ แบบนี้ผิวมีความเก้ามีความแห้งนะ มีค่าฝุ่นค่าฝุ่นอะไรพวกนี้ดูง่ายครับดูง่าย นี่ครับ ก็ถือว่าชัดเจนนะครับองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดด้วยนะครับ น่าใช้มากๆเลยเพื่อนองค์นี้นะ ที่สำคัญวัดประสาทบุญญาวาสด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะ ก่อนอื่นเนี่ยถ้าเพื่อนๆต้องการให้ผมนำพระรุ่นไหนหลวงพ่ออะไรมาแนะนำนะครับก็สามารถบอกกล่าวมาได้นะ ถ้าผมมีก็จะรีบนำมาทำให้เลยนะครับถ้าไม่มีจะพยายามหามาให้นะ แต่ว่าโดยเบื้องต้นแล้วจะนำพระแท้มาให้เพื่อนๆเนี่ยดูทุกวันนะครับเหมือนองค์นี้ พระแท้สวยงามนะครับเราก็ดูกันให้ชินชินตานะดูว่าพระแท้เนี่ยมีลักษณะประมาณไหนเป็นอย่างไรนะครับ ทางที่ดีเนี่ยเราก็ดูประมาณพศไปด้วยก็ได้นะครับว่าพระที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยเป็นยุคไหนนะครับเราก็ ไม่มากก็น้อยแล้วเพื่อนๆสามารถนำไปประกอบในการเช่าหาของเพื่อนๆได้นะครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ